สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@heart Show วันนี้นะคะ เมย์จะพาคุณผู้ชมมาพบกับท่าโยคะแก้ปัญหาคนที่หลับยากนอนไม่ค่อยหลับมีอาการแบบว่าอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนะคะ ก็เลยจะต้องใช้ท่าโยคะเนี้ยช่วยแก้ปัญหานี้หน่อย แต่ว่าท่านั้นจะยากไหมหรือว่าต้องทำท่าแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้เมย์มีกูรูมาแนะนำค่ะ กับครูโบครูสอนโยคะจากเพจ BoBoat Yogi สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูโบคะก็อย่างที่เมย์บอกไปเลย อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับค่ะ บางคนเนี่ยหลับยากอย่างเมย์เนี่ยบางวันคิดงานเยอะก็รู้สึกว่านอนจะพยายามหลับแล้วก็ไม่หลับสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เห็นว่าท่าโยคะเนี่ยสามารถช่วยให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้นด้วย
ก่อนอื่นค่ะคุณเมย์เราต้องเข้าใจก่อนนะการที่เรานอนไม่หลับเนี่ยจริงๆมันมี สาเหตุมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราไม่ดีตึงนู่นนี่นั่นมาหรือว่าเป็นโรค
อืม ค่ะ
สองคิด
คิดเยอะ
ความคิดเยอะฟุ้งซ่านเยอะไปหมดนะมองไปอนาคตว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม
อันที่สามอาจจะเป็นที่สิ่งแวดล้อมเช่น้
โอ
กินเสร็จแล้วจะไปนอนเลย
อ่ะกดไหลย้อนนะ
อ่า กรดไหลย้อน
<laughs> ค่ะ
ไม่สบายตัวอีก
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราดูดีๆค่ะเหตุผลทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลมันมารวมจบกันที่ว่าทำยังไงให้เรากลับมาโฟกัสกับตัวเองได้
ค่ะ
ดังนั้นหนึ่งสิ่งที่โยคะช่วยได้คือการทำท่าที่มันผ่อนคลายระหว่างวันทั้งวันเนี่ยเราใช้ร่างกายมาเยอะโดยเฉพาะบริเวณช่วงล่างของเรา
อืม ค่ะ
วันนี้จะพาไปคลายช่วงล่างเพื่อให้มันผ่อนคลายมากขึ้นรวมไปถึงว่าเราจะพาไปพร้อมกับลมหายใจที่ผ่อนคลาย
อ๋อ อืม
พอเราได้โฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับลมของตัวเองแล้วนะคะ
ค่ะ
จิตใจเราเนี่ยมันจะความคิดมันจะเริ่มหายไปหายไปหายไปแล้วกลับมาอยู่กับร่างกายที่ตึงๆของเรานี่แหละ
อืม <laughs> แล้วจากตึงๆมันก็จะคลายลงนะคะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็จะได้หลับสบายหลับง่ายขึ้น
ใช่ใช่
โอเคค่ะ ก็วันนี้ครูโบเห็นว่ามี3ท่าเลยใช่ไหมคะ จะมาแนะนำเมย์ได้เลย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ท่าแรกเลยดีไหมคะครูโบ
ท่าแรกค่ะชื่อว่า Hand to Big Toe ภาษาอังกฤษเนอะแปลว่าเอามือไปจับที่นิ้วโป้ง
Hand to big toe ค่ะ
จากตรงนี้นะคะเราลองยกหัวเข่าซ้ายขึ้นมา มือจับไปที่หัวเข่า
ค่ะ
แล้วเรากระดกปลายเท้าเอาไว้ จากตรงนี้พอเรารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันสบายดีไม่ได้ตึงอะไรเราค่อยๆยกเท้าเราขึ้นมา ระหว่างเรายกเท้านะเราค่อยๆเลื่อนมือซ้ายไปตามหน้าแข้ง เลื่อนไปตาม ข้อเท้าถึงไหม ยืดขึ้นมากระดกปลายเท้าไว้โอ้โหตึงมากมากเลย
ตึง มากๆค่ะ
เอาแค่นี้พอถ้าใครได้นะคะท่านผู้ชมเอามือจับนิ้วโป้งได้จับถ้าไม่ได้ช่างมัน
ค่ะ
ขอตรงนี้หายใจเข้าสบายๆ
จบไปแล้วท่าแรกค่ะก็คือรู้เลยว่าตึงแบบมากๆท่านี้นี่คือเราก็ต้องโฟกัสเรื่องของหายใจเป็นหลักด้วย
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าหายใจเข้าไหนลองหย่อนเข่ามาสักนิดสิ
ค่ะ
หายใจออกค่อยๆเรื่อยเข่าขึ้นไป
อืม ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันดีกว่าค่ะครูโบคะท่าที่2อันนี้ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ท่าที่สองนี้คือเหมือนกับท่านกพิราบในตอนแรกนะคะ
โอ้ค่ะ ท่านี้มีชื่อท่าอะไรคะครูโบ
มา ท่านี้ชื่อท่านกพิราบตอนนอน
นก
เรานอนสบายๆก่อนนะ
ค่ะ
จากตรงนี้เราชันหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณเมย์เอาข้อเท้าขวาวางไว้เหนือหัวเข่าซ้าย
ค่ะ
ยกเท้าขึ้นมาให้ใกล้ตัวเราสักนิดหนึ่ง สอดมือไปในรูเนี่ย แล้วเอามือไปจับหน้าแข้งไว้ ตามด้วยมืออีกข้างหนึ่งไปจับมืออีกข้างหนึ่งไว้นะคะ
ค่ะ
จากตรงนี้นะคะ เราจะหายใจเข้าก่อน ออกค่อยๆดึงขาดึงเข่าเรามาใกล้ตัว หายใจเข้าคลายออก
เรียบร้อยกับท่าที่2ท่านกพิราบนะคะท่านี้ก็ต้องทั้งโฟกัสลมหายใจแล้วก็ต้องแบบพยายาม
ใช่
ดันเข่าเข้ามาด้วย
ใช่เพราะว่าเราไม่ต้องค้างท่านาน แต่ขอให้
ค่ะ
ยืดออกแล้วดึงขึ้นมา แค่นี้ก็ฟิลแล้วสำหรับคนตึงมากๆนะคะ เอาแค่นี้ก่อน
ใครที่แบบตึงเขาเรียกอะไรก้นสะโพกช่วงตรงนี้
ใช้ก้นล้าวลงมาตรงบริเวณด้านข้างขาได้หมดเลย
ท่านกพิราบนี่ช่วยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าที่3ท่าสุดท้ายดีกว่าค่ะ
ค่ะ ท่าสุดท้ายเรียกว่า supine twist หรือว่าเป็นการนอนบิดตัว
Supine twist
จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะชันหัวเข่าขึ้นก่อน
ค่ะ
แล้วคุณเมย์เอาขาขวาทับขาซ้ายไว้ จากตรงนี้คุณเมย์เอามือซ้ายจับหัวเข่า แล้วกดมาทางด้านซ้าย เวลากดลงให้หายใจออก ยื่นแขนขวาออกไปด้านข้าง ตามองมือขวาไว้ ถ้าสมมติไหล่ขวาเรายกค่อยๆกดไหล่ขวาลงตรงนี้ หัวเข่าเนี่ยไม่ต้องถึงพื้นก็ได้ เอาที่ตัวเองรู้สึกสบาย
ครบแล้วนะคะทั้ง3ท่ากับโยคะที่จะทำให้เราเนี่ยหลับสบายหลับง่ายมากขึ้นนะคะเมื่อกี้ลองทำก็คือ <laughs> ง่วงจริงค่ะก็ถือว่าเป็น3ท่าที่ใครที่อาจจะมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยลองไปทำตามดูได้ใช่ไหมคะก็มีข้อควรระวังอะไรไหมคะสำหรับคนที่อยากจะทำ3ท่านี้
ค่ะ อ๋อโอเคข้อควรระวังเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
ทำค่อยๆทำเพราะว่าถ้าเราค่อยๆทำเนี่ยเราจะรู้ว่าจังหวะของเราอยู่ตรงไหนถ้าเรากดเข่าปุ๊บลงไปถึงพื้นเลยโดยที่ไม่รู้ว่าร่างกายตัวเองเนี่ยตึงมาก
ค่ะ
ไม่ได้โฟกัสที่ลมเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ในทันทีเลย้นะ
โอ คือแบบทำเร็วเกินไป
ใช่
บาดเจ็บเฉียบพลันได้นะคะ
ใช่
ยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณครูโบครูสอนโยคะจากเพจ BoBoat Yogi มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรากลับไปพบกับพี่บัญชากันต่อเลยค่ะ